ใจสู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีถอย สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง and twin อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะแม่น้องนะคะก็อยู่บ้านคนเดียว ก็เลยจะมาถือโอกาสนะคะ พูด อี พี สองนะคะเล่าประสบการณ์แชทคุยกับฝรั่งนะคะ ว่าเจออะไรมาบ้างนะคะ กว่าจะมีวันนี้ค่ะ ไม่รู้จะโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเปล่านะคะ แต่คงไม่โดนละค่ะ เพราะว่าเขาคงไม่รู้ว่าแม่น้องร้องว่าอะไร <laughs> คือปกติแล้วเนี่ย คือเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ก็คือว่าปกติเนี่ย คลิปของแม่น้องเนี่ย ก็จะมียอดวิวประมาณหนึ่งร้อย <laughs> ไม่ใช่หนึ่งร้อยล้านวิวนะคะ หนึ่งร้อยวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีเวลาเรามาทำคลิปเปิดประสบการณ์แชทคุยกับฝรั่งนะคะ ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเป็น สี่ถึงห้าร้อยวิว <laughs> ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะสำหรับช่องเราแล้วคลิป อี พี หนึ่งนะคะ แม่น้องจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างหลังคลิปอันนี้ค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูเข้าไปดูได้นะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะจริงแล้วนะคะ ญาติๆแล้วก็เพื่อนๆคนสนิทนะคะ เขาก็บอกกับแม่น้องมาค่ะว่า แม่น้องควรจะเล่าแค่คลิปละหนึ่งคนพอนะคะ จะได้ไม่งงงวยค่ะ เยอะหลายคนนะคะ มันแบบยาวไปแล้วก็นั่นแหละค่ะ แม่น้องก็เห็นว่าจริงค่ะ เรื่องที่เขาพูดและแนะนำมานะคะ แม่น้องก็เลยจะมาแบ่งปันประสบการณ์วันนี้นะคะ ว่าแชทคุยกับมหาเศรษฐีนะคะ ชาวอเมริกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง และเพื่อนๆก็คงจะงงนะคะ ว่าทำไมแม่น้องถึงรู้ว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีค่ะ จริงๆแล้วนะคะ แม่น้องมารู้ทีหลังค่ะ ว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ตอนแรกยังไม่รู้ค่ะ มารู้ตอนอยู่อเมริกาแล้วนะคะ แม่น้องต้องขออนุญาตนะคะ แบบปิดบังชื่อและนามสกุลของเขานะคะ ว่าเป็นใครค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าคุณไปเสิร์ชดูนะคะ ในอินเทอร์เน็ตค่ะ คุณจะเจอชื่อเขาชื่อภาพเขาอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ แม่น้องก็เลยต้องสงวนไว้ค่ะก็อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
และแม่น้อง
ว่าสร้างโปรไฟล์ยังไงนะคะ ให้ดึงดูดเพศตรงข้ามแล้วก็ดูดีดูปังแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือถ้าเราอยากได้ตัวจริงของจริงคนจริงนะคะ แชทหาคู่จริงๆนะคะ เราก็ต้องจริงกับเขาก่อนนะคะ ก็คือพูดแต่สิ่งที่เป็นความจริงอย่างเช่น อายุอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปโกหกนะคะ ไม่ต้องไปแอปเด็กสัก สองสาม ปีอะไรก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่าเวลาถ้าเราเจอคนที่เราชอบจริงๆ แล้วเราสานสัมพันธ์พูดคุยอย่างเงี้ย แล้วเขามารู้ทีหลังว่าอ๋อเราโกงอายุ ขนาดแค่อายุคุณยังต้องโกงเลยอะแล้วจะไปนับภาษาอะไรกับเรื่องที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ขอแนะนำค่ะ ไม่สมควรจะต้องโกงอายุนะคะ เพราะแม่น้องเองก็มีประสบการณ์ค่ะ ที่โดนผู้ชายหลอกเรื่องอายุนะคะ ไอ้ที่คลิปที่แล้วที่พูดไปอะค่ะ ว่าแกงักแกงักอะแล้วลงแต่รูปหล่อๆรูปตอนสมัยวัยรุ่นนะคะ ก็คือไม่ดีค่ะ โกงอายุนี่ไม่ดีนะคะ แล้วถ้าคุณนะคะ มีลูกแล้วนะคะ กี่คนสองคนสามคนอะไรก็เขียนบอกไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าบางคนที่เขาไม่ชอบลูกติดนะคะ เขาก็จะได้ไม่ต้องมาคุยกับเรา แล้วเราก็ไม่ต้องไปคุยกับเขา ก็ไม่เสียเวลาทั้งคู่เลยค่ะ อาชีพอะไรนะคะ บอกไปเลยเอาความจริงเข้าแลกค่ะ เพราะว่าความจริงเนี่ยมันก็จะดึงดูดความจริง คนจริงมาหาเรานะคะมัวแต่แบบสร้างโปรไฟล์เฟกๆหลอกๆขึ้นมานะคะ เราก็จะเจอแต่อะไรที่หลอกๆอะค่ะ อันนี้แม่น้องก็ลุยของจริงทุกอย่างเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะต้องจริงสุดๆเลยก็คือรูปโปรไฟล์ของเราค่ะ อันนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณอยากจะหาแบบ relationship นะคะที่ long term ที่แบบคบกันอยู่ด้วยกันแต่งงานกันนะคะ รูปโปรไฟล์ที่คุณจะลงนะคะ ก็ควรจะเป็นรูปปัจจุบัน คือควรจะเป็นภาพที่แบบเราดูดีหน่อยนะคะ ในแบบสไตล์ของเราเอง เพราะแม่น้องเชื่อว่าทุกคนก็มีความสวยในแบบของเราเองนะคะ มีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ ไม่ควรที่จะทำแบบเซ็กซี่สุดๆนะคะ เปิดนู่นเปิดนี่มากเกินอย่างนี้ก็ไม่ดี มันอาจจะดึงดูดผู้ชายเข้ามาเยอะค่ะ ไอ้พวกเปิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าใครเปิดแม่น้องก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ก็คือแล้วแต่คุณค่ะ คุณชอบแบบไหนก็ตามสบายนะคะ แต่ในส่วนของแม่น้องก็คือ ถ้าเปิดมากเนี่ย คนอาจจะเข้ามาที่คุณเยอะ แต่คุณก็ต้องคิดสิว่าเขาเข้ามาเพราะว่าอะไร เพราะเขาเห็นวับวับแวมแวมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบให้มีเซ็กซี่บ้างนะคะ
ถ้าคุณ
ก็ได้ค่ะ ก็รูปหนึ่งสองรูปนะคะ แต่ให้เป็นรูปปกติเนี่ยดีที่สุดค่ะ ถ้าเราเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนา แล้วก็ใส่หมวกใส่งอบของเราไปเลยค่ะ ไม่ต้องอายนะคะ ภูมิใจในตัวเองค่ะ เพราะเมื่อก่อนนะคะ รูปโปรไฟล์ของแม่น้องนะคะ ก็เป็นเสื้อยืดคอกลมปกติดูต่างจังหวัดน่ะ แล้วก็ได้รับคำชมมากมายเลยนะคะ ว่าแบบเออมันดูเป็นธรรมชาติอะ เพราะบางคนน่ะ คุณนึกถึงความเป็นจริงนะคะ เวลาที่คุณแบบอยากจะมีภรรยาสักคนหนึ่งน่ะ ที่จะไปใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ คุณก็อยากได้คนธรรมดาว่าป่ะ แบบอะไรที่ดูธรรมดาน่ะ เพราะแสงสีเสียงนะคะ ที่เมืองนอกมันก็มีเยอะอยู่แล้ว ฝรั่งถ้าเขาชอบแบบหุ่นฝรั่งโชว์นมโชว์ก้นนะคะ ที่นี่มันก็มีเยอะอยู่แล้วค่ะ แล้วแถมนะคะ เวลาที่เรามาอยู่จริงๆ เราจะรู้ว่าฝรั่งจริงๆเขาไม่ได้อ้วนนะคะ แบบตามในเมืองอ่ะ เขาหุ่นดีหุ่นสวยอ่ะ หุ่นอย่างกับนางฟ้าเลยอ่ะ <laughs> ทั้งนั้นเลยอะเยอะๆทั้งนั้นเลย เราก็ต้อง present ความเป็นตัวของเราเองนะคะ แล้วเรานะคะก็ต้องพยายามเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยให้ละเอียดนะคะ ว่ามองหาแบบว่าคู่แต่งงานหรือว่าแค่เพื่อนหรือว่าคู่เที่ยวหรือว่าแค่อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ เขียนไปตรงๆเลยค่ะ จากประสบการณ์ที่เคยคุยมาคือฝรั่งส่วนใหญ่ที่แชทออนไลน์หาคู่นะคะ จะเป็นคนชนชั้นกลางซะส่วนใหญ่ค่ะ คือแบบมีการมีงานที่ดีทำนะคะ มั่นคงค่ะ แต่ว่าจะไม่ใช่มหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่น้อยมากเลยค่ะ แต่พวกหมอพวกด็อกเตอร์นี่ก็มีนะคะ หลายคนค่ะที่แม่น้องคุยด้วยนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าหมอจริงหรือหมอปลอม <laughs> เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไง เขาเป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกานะคะ เขียนโปรไฟล์ว่าเขาอายุ หกสิบ ค่ะ และทีนี้แต่พอเราเห็นหนังหน้าในกล้องจริงๆนะคะ แล้วก็ชวนญาติๆมาดู <laughs> ญาติๆก็มาอยู่ข้างๆ <laughs> ผู้ชายไม่เห็นนะ ว่าแบบในห้องที่แม่น้องแชทเนี่ย มีแม่ มีน้าอะไรอยู่ข้างๆอ่ะ แล้วทุกคนก็รวมความคิดเห็นแล้วค่ะว่าผู้ชายคนนี้น่าจะอายุเกิน หกสิบน่าจะ เจ็ดสิบ กว่า แม่น้องก็เห็นด้วยอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเห็นหน้าตาเขาที่แท้จริงนะคะ เราก็คืออีเมลคุยกัน สี่ห้า รอบแล้วค่ะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเห็นหน้ากันที่แท้จริงนะคะ เวลาเห็นครั้งแรกเนี่ย ก็คือรู้แล้วว่าไม่ใช่ หกสิบ แล้วก็เหมือนเขานั่งอยู่ในออฟฟิศนะแบบแล้วก็มีโต๊ะข้างๆเยอะแยะอะโปรไฟล์ของเขานะคะ เขาเขียนความจริงไว้ทุกประการเลยค่ะ แต่ฟังดูเหมือนโกหก เพราะมันดูเลิศหรูมากๆเลยนะคะ เป็นนักแสดง เป็นด็อกเตอร์ เป็นพิธีกรรูปโปรไฟล์เขา
เขา
เขาก็ดันเอารูปตอนที่เขาเป็นหนุ่มหล่อๆ อายุประมาณ ห้าสิบ โอ้โห ดูดี เท่สุดๆ แต่ว่ารูปรองลงมาก็มีแบบหน้าตาที่แท้จริงว่าประมาณ หกสิบ กว่าๆ แต่ทีนี้รูปอะมันแต่งได้ น้องก็เชื่อแหละว่าเขา หกสิบ ตอนแรก แต่พอมองกล้องอะถึงจะรู้ว่าน่าจะเลย หกสิบ และทีนี้ก็คุย แต่วันนั้นน่ะเหมือนเขาเป็นคนแบบว่ายุ่งไง แบบเขานัดคุยสาวสองคนในคอมพิวเตอร์ด้วยกันเนี่ย ตอนแรกเขาก็คุยกับน้องก่อน แล้วก็สวัสดีค่ะกันเรียบร้อยก็ฮิฮิแฮะแฮะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ say hi เสร็จพออีกสักประมาณ สิบ นาที รู้เลยว่ามีผู้หญิงอีกคนเนี่ย say hi ไปที่คอมพิวเตอร์เขา แล้วเขาก็หันไปสวัสดี น้องก็เห็นแล้ว เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ไปสวัสดีกับใคร สงสัยมันคุยสองคน แม่น้องก็ดูลาดเลาเฉยๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้จักกับเขาใช่ไหมคะ และทีนี้เขานะก็มาแกล้งทำ อุ๊ย สายตัดก็คือกล้องของแม่น้องเนี่ย ก็หลุดหายไป แล้วเขาก็เขียนไม่เสร็จ อุ๊ย ไม่รู้เป็นยังไง มันตัดไปเฉยๆ แต่แม่น้องเห็นและ เห็นมันสวัสดีกับใครอีกคนหนึ่งและแม่น้องก็ไม่ชอบ ก็ไม่คุยด้วยแล้ว อาจจะเห็นแบบว่าอีกคนหนึ่งที่สวัสดีด้วยเนี่ยสวยกว่าเรา <laughs> เราเป็นทางผ่าน <laughs> ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเราสวยกว่าเขาต้องอยู่ที่เรา เขาต้องตัดคนนั้นไป แต่อันนั้นเขาตัดเรา <laughs> น้องก็ไม่คุยด้วย ก็ไม่ประทับใจแล้ว แต่รู้สึกว่าตอนนั้นน้องจะให้เบอร์โทรศัพท์เขาไปด้วยค่ะ คืนนี้ก็โทรมาหาเลย โทรมาอยู่นั่นแหละ เราก็คุยด้วยไม่รู้เรื่องตอนนั้นก็กำลังดูคนงานเชื่อมมะยมอยู่จำได้ <laughs> เบอร์อะไรว่ายาวๆมาก็ลองคุย แต่ก็จำเสียงได้นะคะ เพราะเสียงเขาเนี่ยแบบพิเศษส่วนตัวมากๆเลย ใครได้ยินหนึ่งทีนะคะ ก็จะจำได้เลย ก็อ๋อตาคนนี้เอง ก็เลยคุยด้วยแป๊บหนึ่ง ก็คุยจับใจความได้ว่าเขาจะมาเมืองไทย แต่แม่น้องอะไม่อยากจะไปเจอเขา เบื่อ นิสัยไม่ดีอยากตัดเราทิ้งแม่น้องแต่งงานแต่งการเสร็จสรรพเรียบร้อยมาอยู่อเมริกานะ
จนก็
ก็ผ่านมาประมาณปีกว่าแล้วค่ะ ที่เคยคุยกับเขาเนี่ยนะคะ แม่น้องก็ถึงจะมารู้ได้ว่าเขาเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
คะ
ก็เพราะว่านั่งเขียนอะไรอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
น้องก็
แต่ก็เปิดทีวีทิ้งไว้ ก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งในข่าวในทีวีนะคะ เสียงนี้ทำไมมันช่างคุ้นหูเหลือเกิน <laughs> เราก็เลยกึ๊กเงยหน้าขึ้นมาดู เฮ้ย นี่มันคุณลุงคนนี้ที่เราคุยด้วยนี่นา อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลย เฮ้ย เป็นด็อกเตอร์จริงๆด้วย ออกโทรทัศน์จริงๆด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนเหมือนเขาฉีดโบท็อกซ์ เพราะว่าเขาแบบต้องออกทีวีบ่อยๆใช่ไหมคะ ก็หน้าเขาก็ตึงแต่คอเขาก็เหี่ยวมาก <laughs> ก็ถึง <laughs> แล้วเราก็เลยเนี่ยแหละ ถึงจะจะไปดูประวัติของเขาเนี่ยค่ะ คืนนี้น้องก็จำชื่อไว้ อ๋อ เขาก็ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงในโปรไฟล์ที่เขาเคยแชทนั่นแหละ น้องก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าแบบคนแบบมีฐานะดูดีรวยขนาดนี้เขาจะมาแชทหาคู่ โอ้โห แล้วทีนี้ก็ ก็เลยจดชื่อนามสกุลมาเสิร์ชดูใน Google ที่อเมริกา
ใน
โอ้โห จริงๆเลยที่เขาบอกทุกอย่างเรามาก่อนหน้าเนี้ย ก็เป็นนักแสดงเป็นนู่นเป็นนี่นะคะ ได้รางวัลเยอะแยะมากมาย เป็นคนดังเป็นไฮโซนะคะ อยู่ในทีวีตลอดเวลา และตอนที่เขาสมัยหนุ่มๆเนี่ย คือแบบ คือแบบดังเป็นพิธีกรดัง ออกรายการนู้นรายการเนี้ยก็เราก็สืบดูแล้วเราก็ชื่นชมนะ แต่เราก็ไม่ได้จะอะไรกับเขาใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ลืมเล่าเขาก็ส่งอีเมลมาหาแม่น้องอีกหลายรอบเลยที่จะสานสัมพันธ์นะคะ แต่เราไม่เล่นด้วยค่ะ อายุเยอะเกิน และทีนี้ก็ เขาก็เขียน เขาก็ส่งอีเมลมาอีกว่า เขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอีเมลอีกอีเมลหนึ่งให้เราเก็บไว้ ทีนี้แม่น้องก็เลยไปค้นหาในอีเมลของเราก็เจอ และแม่น้องก็ดีใจอะเนอะ ไม่ได้นึกอะไรนะตอนนั้นนะ พอเห็นก็ดีใจ เห็นเป็นคนรวย <laughs> เห็นเป็นคนดัง <laughs> บ้าคนรวย ทีนี้ก็เลยอีเมล เฮ้ย นี่ฉันเห็นเธอในทีวีนะ ฉันน่ะมาอยู่อเมริกาแล้ว แต่ฉันน่ะแต่งงานแล้ว อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็ระวังตัวนะ เขาก็ อ๋อ ดีใจด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เหมือนเมื่อก่อนนะมันจะเพิ่งเริ่มมี Facebook ใหม่ๆนะ แล้ว จับพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้ คือแบบชื่อผู้ชายคนนี้ก็เด้งเข้ามา เด้งเข้ามาในขอความเป็นเพื่อนเราใน Facebook ไง เราก็เลยแอดเขาเป็นเพื่อนค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ แต่ถ้าอยู่เฉยๆก็คือไม่ได้คุยกันนะคะ ก็คือแค่เป็นเพื่อน แต่ไม่ได้แซวอะไรกันใน Facebook เลยนะคะ และทีนี้ก็เลยเขาก็เขียนมามันจะมีในแมสเซจอะไรเงี้ย เออ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็ตอบไปนู่นนี่นั่น เขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าน้องอ่ะอยากจะมีอะไรให้เขาช่วยเหลือเดือดร้อนอะไรเนี่ย ก็ส่งอีเมลส่งข้อความไปหาเขานะคะ เขาจะช่วยถ้าเขาช่วยได้อ่ะก็เป็นจบกันไป ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่ไม่ต้องติดต่อกัน แต่ก็นึกอยู่ในหัวใจแหละว่า ถ้าวันใดฉันเดือดร้อน <laughs> ฉันจะติดต่อคุณแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้องก็ไปส่องโปรไฟล์ของเขาค่ะ บ้านเขานะคะก็ติดริมทะเลสาบที่มาริบูค่ะ มาริบูนะคะจะเป็นทะเลสาบที่แบบมีแต่คนรวยดาราฮอลลีวูดอะไรอยู่กันทั้งนั้นเลยนะคะ มีสระน้ำนะลงไปนะคะ เป็นวิวทะเลสวยงามมากๆเลยนะคะ บ้านเขาเวลาเขาจัดงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่เสียดายหรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตเราคือเรามีจุดมุ่งหมายคือว่าเราอยากจะมีครอบครัว เราอยากจะมีลูกนะคะ ทุกคนอย่าหลงผิดตรงจุดนี้ด้วยนะคะ แม่น้องขอบอกว่า ถ้าคุณแบบว่าเลือกที่จะแชทคุยกับผู้สูงวัยกว่านะคะ คุณต้องคิดอย่างหนึ่งว่าบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะมีลูกแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณยังอยากจะมีลูกมีครอบครัวเนี่ย ก็ต้องมองหาให้มันแมทช์กับคุณนะคะ แต่จากนั้นอีกห้าปีเลยนะคะ เขาถึงจะไปเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่ไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นคนไต้หวันค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อายุประมาณ สามสิบ กว่านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบ แล้วค่ะ ก็คือตอนที่ ตอนที่เขาอยู่ไต้หวันเนี่ย เขาก็จะมีอาชีพเป็นแบบคนขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ทำไมแม่น้องรู้รู้ไหมคะ เพราะว่าเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ แล้วพอเขาย้ายมาอยู่อเมริกาเนี่ย เขาก็เปิดบริษัทให้กับแฟนเขาค่ะ เป็นบริษัทแบบว่าทำสบู่ handmade นะคะ สวยเลย คือแบบทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย เขาส่งวิดีโอโฆษณาสินค้ามาให้ดูนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าบริษัทเนี่ยก็จะเปิดได้ประมาณแบบหนึ่งปีก็ปิดตัวลงค่ะ เพราะว่าสบู่มันก็มีหลายยี่ห้อแล้วมันก็ขายยากนะคะ และเห็นเขาบอกว่าเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีเวลาช่วยภรรยาเขาแบบทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทก็เลยปิดตัวลงไปนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่น้องรู้เรื่องของเขาดีนะคะ คือแบบประมาณแบบหกเดือนหรือหนึ่งปีอย่างเงี้ยเขาก็จะแมสเซจมาถามสารทุกข์สุขดิบนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะอัปเดตเรื่องของเขา ให้เราฟังนะคะ แต่ส่วนเราก็แค่บอกว่ายุ่งมากเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องรู้จักเขามาสิบกว่าปีนะคะ แม่น้องยังไม่เคยไปเจอตัวเขาเป็นๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะเจอด้วยนะคะ เนี่ยนะคะก็เป็นการเล่าประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับว่าแชทคุยกับมหาเศรษฐีชาวอเมริกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง น้องก็อยากจะทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงนะคะว่าสมัยนี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ย น้อยมากยากมากนะคะ ที่คุณจะเดินสวนทางกันที่ตลาดนะคะ แล้วก็ขอเบอร์หรืออะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> เป็นไปได้ยากค่ะ แต่ก็คงยังมีนะคะ เนื้อคู่เดี๋ยวนี้นะคะ หรือว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้นะคะ มันอยู่นี่มันมันอยู่ที่คอมพิวเตอร์ค่ะ มันอยู่ที่มือถือนะคะ มันอยู่ที่โลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ อย่างก็คือถ้าเรานั่งอยู่บ้านเงียบๆเหงาๆหงอยๆนะคะ ก็คือลองแชทดูค่ะไม่เสียหายนะคะ ถ้าเราอายคนนะคะ เราก็ไม่ต้องบอกกับใครค่ะ เราก็นั่งแชทอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องมาประกาศให้โลกรู้นะคะ แล้วก็เหมือนแม่น้องอะตอนนั้นมือเน่าใช่ไหมคะ ก็นั่งอยู่บ้านเฉยๆ ก็เออลองดูเปิดประสบการณ์ก็สนุกขำๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายนะคะ อยากให้แม่น้องพูดเกี่ยวกับสายฝออีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้องก็จะได้ทำตัวถูกค่ะ <laughs> เป็นผู้น้อย น่าสงสาร อย่าลืมดูหัวมุมด้านขวาตรงนี้นะคะ เพื่อร่วมสนุกกับทางช่องนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ค่ะ
Love isn't blind, it only sees what matters.
ความรักไม่ได้ทำให้เราตาบอด เพียงแต่จะทำให้เราเห็นในสิ่งที่สำคัญเท่านั้น ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ